นี่ค่ะ บ่รู้ว่าป่านี่มีคนมาเก็บยังเพราะว่าป่านี่มันหาง่ายเนาะค่ะเนาะ ป่ามันก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ป่าก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ป่าที่มาทุกปีค่ะตรงเนี้ย มาดามมาทุกปีที่นี่ มาดูกัน ไม่ดก ปีนี้ไม่ดกนะคะ ป่านี้ หรือไม่แน่ใจว่ามีคนมาเก็บไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะโล่งๆประมาณนี้ค่ะ บ่ ประมาณว่า มันเข้าง่ายป่าหม่องนี้ คนอาจจะมาเก็บก่อนเฮาแล้วก็ได้เนาะค่ะเนาะ นู่นค่ะ ป่านี่ปกติแล้วพี่การก็จะเข้ามาเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวย่างเบิ่งเห็ดก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ ปกติจะเข้ามาป่านี่แหละค่ะ เห็ดแดง พวกเห็ดแดงหลวงพวกนี้แหละค่ะจะออกเนาะค่ะเนาะ แต่ปีนี้บ่เห็นมี ป่านี่เห็ดเผิ้งก็มีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปีนี้คือบ่เห็น เพราะว่ามันแห้งเนาะ ป่านี่แห้งๆ บ่ค่อยชุ่มชื้นเลย พุ้นเซเลบไปแล้ว เข้าป่าไปแล้วค่ะ หายไปแล้ว เข้าไปข้างในเนาะ นางก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในป่ามุสติกะค่ะ ป่าบักดำ บักบลูเบอรี่เนาะค่ะเนาะ มันก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ ตาย นี่ค่ะ บลูเบอรี่ค่ะ บลูเบอรี่จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ นี่คือป่าค่ะ ป่าที่ประเทศฟินแลนด์ต้นไม้มันจะไม่ค่อยเยอะค่ะ มันจะมีต้นสน มันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ป่าโล่งๆเนาะค่ะเนาะ แต่เห็นป่าโล่งๆแบบนี้แต่ก็มียุงกัดเฮาตลอดเด้อค่ะเด้อ มียุงกัดเด้ มีแมงที่อยู่นำกวางนำเด้ แมงที่อยู่นำกวางมันก็มากัดเฮาแล้วค่ะ ตรงนู้นจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มานำกันค่ะ เพิ่นก็เก็บอยู่ทางฝั่งนู้นเนาะค่ะเนาะ เซเลบันหมอกก็จะอยู่ทางฝั่งโน้นค่ะ นี่ค่ะ ต้นมันจะเป็นต้นเตี้ยๆประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นมันจะเป็นต้นเตี้ยๆประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดก ดกมากเลยค่ะตรงนี้ ดกมากๆเลยตรงนี้ นี่ค่ะ นี่คือต้นบลูเบอรี่ค่ะ ต้นบลูเบอรี่ป่านะคะ ที่ป่าฟินแลนด์นี้จะเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนนะคะ ต้นนี้ก่อนนะ ลูกมันใหญ่ค่ะ กินก่อน หวานดีนะคะ นี่ค่ะ สภาพอากาศมื้อนี้แดดปลอดโปร่งดีค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กี่ถังนะคะเนาะ โอเคค่ะ พี่น้อง เก็บบลูเบอรี่กันค่ะพี่น้อง เราจะเอาที่ตักเนี่ยค่ะ ตักบลูเบอรี่เนาะค่ะเนาะ ตักแล้วมันก็จะไหลลงมาอยู่ใต้นี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัก เอาตะแกรงนี่ตักค่ะ เราก็จะเก็บบลูเบอรี่กันนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ คือตรงนี้น่าตักมากเลย ดกค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ตักลูกมันขึ้นมาใส่อันนี้ค่ะ เดี๋ยวก่อนเนาะ ปลาก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ปลาโล่งๆเนาะ ปลาโล่งๆ แต่เห็นปลาโล่งๆนี่บ่แม่นว่าสิบ่มีกวางเด้ มีกวางเด้พี่น้อง มีกวางเนาะ เนี่ย จะถ่ายให้ดูเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้คือบ่ฉลาด คือบ่เอาขาตั้งกล้องมานำเนาะค่ะเนาะ โอ้ย สิตักให้เบิ่งจั่งใดเนาะ เดี๋ยว มากล้องมาหม่องใหม่ค่ะ เดี๋ยว กล้องมาที่ใหม่นะคะ เอากล้องมาที่ใหม่ นี่ค่ะพี่น้อง เฮาสิตัก เฮาสิหยิบต้น เฮาสิจับต้นมันขึ้นมาจั่งซี้ค่ะ จับต้นขึ้นมาสิหน่วยมันก็จะ โอ๊ย ถ้ามันเธอบังกล้องฉันนะเธอคะ นี่ค่ะ เนี่ย ตักหน่วยมันขึ้นมาสิค่ะ กระชอนเราก็จะลูดเอาลูกมันค่ะ ลูดเบาๆเอาลูกมัน ถ้าเราลูดแรงมันจะแตกแล้วใบมันก็จะออกมาด้วยนะคะ เราก็ต้องลูดเอาเบาๆค่ะ เนี่ยค่ะ ลูดค่ะ นี่ค่ะ วิธีเก็บบลูเบอรี่เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าคนฟินบางคนเขาก็จะเก็บมือ เด็ดเอาทีละลูกละลูก เขาไม่ต้องไปทำความสะอาดค่ะ แต่เราเป็นเก็บส่วนมากเนาะ เราจะเอาไปทำความสะอาดที่บ้าน เราก็ต้องเก็บ แล้วก็เราจะรูด มันจะเข้ามาอยู่ในเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเข้ามาอยู่ในจั่งซี้ค่ะ คือป่านี้กว้างมากค่ะ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกลูกนะคะ มันจะมีลูกแบบว่า ที่มันไม่ถูกแดด มันจะเป็นครึ่งครึ่งสีน้ำตาล ครึ่งครึ่งสีดำ อันนั้นไม่เอานะคะ เราจะคัดออก เพราะว่ามันรสชาติมันก็ไม่อร่อยด้วย มันเป็นบลูเบอรี่ที่เสียนะคะ นี่ค่ะ ให้เบิ่งชัดๆเนาะค่ะเนาะ ให้ดูชัดๆค่ะ ดกมากค่ะ ตรงเนี้ย ดกมากเลย แล้วลูกใหญ่ด้วยนะคะ ดูลูกมันดิ ลูกใหญ่มากเลย โอ้ยต้นนี้ โอ้ยต้นนี้ค่ะ ดูต้นน้อยๆเด้ต้นไม่สูงนะคะ ต้นก็ไม่สูงมากประมาณ คืบกว่าๆศอกกว่าๆประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากคือประโยชน์ของบลูเบอรี่ที่พูดไปเมื่อเช้านี้ในคลิปไลฟ์สดของมาดามฝรั่งขี้งกนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าประโยชน์บลูเบอรี่มีอะไรบ้างเข้าไปดูได้นะคะไลฟ์สดของไลฟ์ที่38ค่ะนี่ค่ะบลูเบอรี่ป่าค่ะ เพื่อนๆบลูเบอรี่ป่าค่ะ หน่วยกับสีประมาณนี้ค่ะ คือดกมากค่ะ ดกมากเนาะค่ะเนาะดกต้นกอต้นกองเลยปะด้าเผื่อ หวาย นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเบิ่งค่ะ บรรยากาศดีดีร่มวีวีมือนี่สิไข่แนวบ่มียุงเนาะค่ะเนาะ ป่าที่เฮามาเก็บมือนี่มันก็แบบ ดกพี่น้อง ดกแต่หางหน่วยบ่ใหญ่เด้ค่ะ นี่ค่ะ ดกแต่ลูกไม่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ จะพาเดินดูนะคะ นี่ค่ะมันจะประมาณนี้นะคะ พาเดินดูป่า ป่าตรงนี้ก็โอเคอยู่ค่ะโอเคอยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ป่าบลูเบอรี่ค่ะบลูเบอรี่ ที่คนไทย ที่เอาส่งไปเมืองไทยเราโคตรแพงแต่อยู่นี่ก็ถามว่าแพงไหมแพงสำหรับเรานั่นแหละราคาเก็บขายเนาะค่ะเนาะ มาดามก็มาเก็บขายค่ะนี่ค่ะหน่วยมันเนาะค่ะเนาะ ลูกมันก็จะประมาณนี้ค่ะมันก็ไม่ใหญ่ถามว่าลูกมันใหญ่ไหมมันก็ไม่ใหญ่มากนะคะ นานเหมือนกันนะกว่าจะเต็มถังเนี่ยค่ะนี่ค่ะ นานเหมือนกันกว่าจะเต็มถังเนาะค่ะเนาะ ป่าตรงนี้ตรงนู้นจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นซั่วก็คือ เป็นน้ำเป็นอันโคลนๆนะคะ ไม่กล้าไปเดินกลัว เขาบอกว่ามันจะมีลูกไอ้เหลืองๆนั่นน่ะลูกอันนั้นน่ะแพงอร่อยด้วย นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ พามาเก็บบลูเบอรี่ค่ะวันนี้ คือเยอะค่ะตรงเนี้ย น่าจะได้อยู่สักถังสองถังเนาะค่ะเนาะ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ บรรยากาศรอบๆป่า เราไม่ได้ไปไกลจากทางรถนะคะ ทางรถก็อีกเนาะ ได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่ คือกลัวหลงป่าค่ะ เคยหลงป่าแล้วมันน่ากลัวมากเลย ก็จะอยู่ประมาณข้างๆทาง ไม่เข้าไปลึกมาก ให้ได้ยินแบบเสียงรถยังมีแว่วๆมาเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาเก็บกันค่ะ เก็บบลูเบอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามบ่ายๆพี่น้อง เก็บไปเก็บมากับปวดแอว ป่านี่ แถบนี้มันสิบ่มีหมีเด้อค่ะพี่น้อง แถบนี้บ่มีหมี แต่จะมีกวาง มีกวาง มีพวกสุนัข เฮาเอิ้นสุนัขจิ้งจอกแหละแต่บ้านเพิ่นก็เอิ้นอีกแนวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามบ่ายๆค่ะ ป่านี่มันจะมีกวางเด้ค่ะ เพราะว่า อันนี้ค่ะ นี่ มันยังขี่ใบใหม่ๆอยู่เลยค่ะ ขี่มันเนาะ ขี่ใบใหม่ๆอยู่ มันสิแบบว่ามันก็สิย้านคน คันมันได้กลิ่นคน คนเข้ามาในป่ามันได้กลิ่นคนพ่อใหญ่ว่ามันสิหนีเลย มันสิฟ้าวหนีเลยค่ะ เนี่ย ป่าแบบนี้ มาถึงบ้านแล้วก็ทำความสะอาดพี่น้อง กินมาม่าไปถุงถ้วยหนึ่งก็พอละ มันกับข้าวมันเฮ็ดบ่ทันกันแล้วต้องเฮ็ดความสะอาดพี่น้อง มื้อวันอาทิตย์น่ะพ่อใหญ่ว่าฝนสิตก ตอนเที่ยงๆว่าซั่นก็เลยสิเฮ็ดความสะอาดตัวนี้ให้เลาเอาไปส่ง แล้วก็สิไปเก็บอีกค่ะ มื้ออื่นมีเวลาก็สิไปเก็บก่อนฝนตกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทำความสะอาด กระถางเฮาสิใส่จั่งซี้ล่ะค่ะ ทำความสะอาดมัน ยามเฮาตักนะยามเฮาตักนั่นอันบางอันมันก็ใบหลุดเนาะ แนวตักมันสิเป็นจั่งซี้โอ้อันนี้แนวตักของพ่อใหญ่ แนวตักมันสิเป็นสีๆจั่งซี้ค่ะ เนี่ย บางเที่ยมันก็ส่วนมันก็ติดตัวส่วนมามันก็ติดใบติดหยังแหน่ติดขี้ละเงียแหน่เนาะเฮาก็ต้องมาทำความสะอาดเอาออกค่ะพี่น้องขวดน้อยๆนี่ก็ต้องเอาออกเด้พี่น้องเดี๋ยวๆให้เบิ่งก่อน นี่ เดี๋ยวซะละซะละแนมเห็นบ่ล่ะขวดน้อยๆนี่พี่น้องขวดมันต้องเอาออกเด้ยามเขากินแล้วมันก็สิแบบไปแหย่ปากแหย่หยังเขาเนาะก็ต้องเอาออกก็บ่แม่นว่าเก็บมาแล้วสิขายเลยเนาะค่ะเนาะเก็บมาแล้วสิขายเลยก็บ่แม่นล่ะก็ต้องทำความสะอาดเอาให้เพิ่นดีๆงามๆเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นดีๆงามๆ หน่อยหน่อยเห็นมัน เข้าป่าเก็บไปก็กินไปเนาะพี่น้องเนาะ ปากแหล่เบิด ใครสิออกมา บามาทำความสะอาดอีกกินอีกวันนี้เอ้า พอหน่วยเป็นตะกินก็กินไปซั่นล่ะพี่น้อง หน่วยใดสิใหญ่ๆแหน่ หน่วยใดใหญ่ๆกว่าหมู่มาดามก็เก็บกินมันแซ่บ มันเทียนหน่วยเป็นแมงเสียดายเก็บมาแล้วก็ได้ มื้อนี้ก็สิได้อีกจักได้จักถังหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องได้ไปส่งให้เราไปส่งมื้ออื่น ให้เราไปส่งมื้ออื่น มื้อนี้ก็ ยื่นเงินให้ ขายแล้วพะนะ ถังที่ว่าเก็บมามื้อนั้นน่ะขายแล้ว เอาเงินให้50 ยูโรมาแล้วนอ ม่วนวังสัน อยู่ในป่า ฟ้อนอยู่ผู้เดียวฟ้อนอ้อมแล้วจังเก็บพี่น้องมันดกหลาย โอ้ยเหี่ยหมดเลย เดี๋ยวกันทำความสะอาดแล้วๆสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าการทำความสะอาดก็เฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ เอามาห่อนมาเบิ่งเก็บใบเก็บขี้ลักเงียออกให้มันเรียบร้อยให้มันดีๆงามๆนะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งยามมันแล้วๆเด้อ ว่ามันเป็นตาซื้อบ่50 ยูโรเขาเจ้าก็ซื้อเด้ ซื้อไปแช่ฟรีซไว้กินนี่มันมีประโยชน์เพิ่นว่า วิตามินมันหลาย พ่อใหญ่ก็บอกจะให้เฮากิน บอกเจ้ากินผู้เดียวเจ้าโลดพ่อใหญ่ เจ้าแซ่บเจ้าก็กินโลดซั่นดอก แต่ก็กินอยู่ค่ะกินอยู่บางครั้ง เดี๋ยวเขา หาตายไปหายมบาลเพิ่นถามเนาะว่า คุณไปอยู่ฟินแลนด์คุณกินบักมุสติกาหรือยังคุณกินบลูเบอรี่ใส่อาหารเช้าหรือยังเนาะหาตายไปเนาะ หาเพิ่นถามเฮาก็สิได้ตอบเพิ่นว่าฉันกินแล้วสิได้ว่าเนาะหายมบาลถามก็ได้ <laughs> ก็สิบ่ได้ตกเทรนเนาะ หน่วยมันจังซี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้สะอาดจังซี่พี่น้อง เสร็จแล้วก็เอาใส่คุไว้ เต็มคุนี่ก็ คันสั่งเป็นกิโลน่ะ6 กิโลค่ะแต่คันเป็นลิตรน่ะ10 ลิตรเนาะค่ะเนาะ เอา มันเอาผ้าไปทิ้งใส่ละบาดนี่ ปะนึงหันโอ้ ปะนึงหันก็อยู่แถวนี้หาผ้าบ่เห็นอีกล่ะ อันหน่วยสิมันติดสีๆจังซี่เฮาก็สิพยายามเอาผ้าเช็ดมันออกเด้อค่ะผ้าเอาชุบน้ำมาแล้ว ผ้าเอาชุบน้ำมาแล้วคันเฮาไปเฮ็ดในบ้านก็ได้อยู่แต่ว่าคันหน่วยมันหล่นใส่บ้านแล้วคันเฮาเหยียบไปนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันสิเลอะบ้านเขา ย้านพ่อใหญ่กินตับ ย้านพ่อใหญ่กินตับค่ะ อันถังนี้ของพ่อใหญ่ ช่วงเวลาที่ถาสันเบิ่งพ่อใหญ่ เบิ่งพ่อใหญ่ เบิ่ง คันสิห้ามอะห้ามบ่ฟัง คุณไม่ต้องช่วยฉันมันบ่ฟัง ปวดเอวแล้วจังแล้ว อันนี้ปวดเอวว่าซั่นบาดนี้ <laughs> เดี๋ยวมันแล้วแล้วมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันเป็นจั่งใดแหน่